สวัสดีครับผมหลายเดือนก่อนก็เคยเกริ่นว่าจะทำสูตรหมักกรดอะมิโนทำเองนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ครบกำหนดหมักหนึ่งเดือน ซึ่งผมก็ได้ทำไว้ล่วงหน้าแล้วนะครับ แต่เสียดาย ไม่มีเวลาถ่ายคลิปไว้ แต่วันนี้จะบอกสูตรทำส่วนผสมต่างๆที่ผมใช้ทำนะครับ แล้วก็บอกประโยชน์ที่มีในกรดอะมิโนที่เราทำเองนะครับ ซึ่งหากไปเสิร์ชดูในท้องตลาดก็ราคาหลายร้อยอยู่ แต่เราทำเองเนี่ย ทั้งหมดนี้นะครับก็ได้เกือบ ยี่สิบ ลิตร ด้วยงบประมาณถูกๆครับ ไม่น่าเกิน สองถึงสามร้อย บาท ก็มีสั่งซื้อของมาบ้างด้วย แล้วก็หาในสวนด้วย ก่อนจะไปถึงวิธีการใช้ไปฟังส่วนผสมที่ผมใช้ก่อนนะครับ ดูจากหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ ส่วนผสมหลักก็จะมีเมล็ดถั่วเหลือง สาม กิโลกรัม แล้วก็มีหน่อกล้วยเล็ก สาม กิโลกรัมครับ ก็คือหน่อกล้วยที่ใช้ทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนั่นแหละ แล้วก็มีน้ำจากมะพร้าว สาม ผลนะครับแล้วก็มีสับปะรด หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ สับปะรดนี้เพื่อนำมาย่อยโปรตีนจากถั่วเหลืองนะครับ หั่นสับตำทำให้ละเอียดใส่ลงไปเลย แล้วก็มี คีเลตจุลธาตุรวม หนึ่งร้อย กรัม อันนี้จำเป็นต้องใส่ด้วย แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง สาม กิโลกรัม คลิปนี้ผมไม่ได้ใช้กากน้ำตาลนะครับ แต่ ใช้ น้ำตาลทรายแดงแทน แล้วก็มีน้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตรนะครับ วิธีการทำก็ไม่ยากเลยถังที่เห็นอยู่ในนี้นะครับ จะเป็นถังที่มีความจุขนาด ห้าสิบ ลิตรนะครับ ผมก็เอาเมล็ดถั่วเหลืองเนี่ยมาปั่นนะครับ ใช้เครื่องปั่นนะ แล้วก็เอาหน่อกล้วยเล็กๆเนี่ยสามกิโลกรัมมาสับรวมกัน แล้วก็เอาน้ำมะพร้าว สาม ผลเทลงไปเลย แล้วก็บวกกับคีเลตจุลธาตุ ซึ่งเป็นจุลธาตุรวมที่เป็นธาตุอาหารที่พืชต้องการนะครับ แล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง สาม กิโลกรัม น้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตรผสมคนให้เข้ากันนะครับ คนให้เข้ากัน แล้วก็ปิดฝาหมักไว้ในที่ร่มประมาณ หนึ่ง เดือน ตั้งแต่วันนั้นที่ทำการหมักจนถึงวันนี้ก็ประมาณ หนึ่ง เดือนก็เกิดราสีขาวเกิดขึ้นแบบนี้นะครับ มีแต่กลุ่มราชั้นดีทั้งนั้นนะครับ ทำไมต้องใช้เมล็ดถั่วเหลือง เพราะเมล็ดถั่วเหลืองเนี่ย เป็นเมล็ดธัญพืชที่มีธาตุอาหารมีโปรตีนสูงมากครับ แล้วก็มีธาตุอาหารอย่างอื่นสูงกว่าเมล็ดธัญพืชอย่างอื่น แล้วก็มีเมล็ดเจียด้วย แต่ในถังนี้ใช้เมล็ดถั่วเหลือง แล้วก็มีหน่อกล้วย สาม กิโลกรัม ทำไมต้องใช้หน่อกล้วย เพราะว่าผมต้องการออกซินกับจิบเบอเรลลินครับ ที่มีในหน่อกล้วย มีในต้นกล้วยนะครับ ออกซินจิบเบอเรลลินเนี่ยหลักๆจะทำหน้าที่ขยายเซลล์พืช ส่งผลให้ใบมีขนาดใหญ่ ผลมีขนาดใหญ่ ป้องกันการหลุดร่วงของ ดอกใบผลนะครับ และทำไมต้องใช้น้ำมะพร้าวมาเป็นส่วนผสมด้วย ที่ผมใช้น้ำมะพร้าวเนี่ยเพราะว่าต้องการฮอร์โมนชนิดหนึ่งครับ ที่มีชื่อว่าไซโทไคนิน ซึ่งเป็นกลุ่มของสารควบคุมการเจริญเติบโตของพืช ควบคุมการแบ่งเซลล์การขยายตัวและการเปลี่ยนแปลงของเซลล์พืช ซึ่งไซโทไคนินเนี่ย ถูกค้นพบในปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ว่ามีในน้ำมะพร้าวของเรานี่เองครับ อันนี้ไม่ต้องซื้อ สาม อย่าง ส่วนคีเลตจุลธาตุที่ใช้ก็เพื่อต้องการ ธาตุอาหารรองต่างๆที่พืชต้องการเหมือนกันครับแต่ต้องการในปริมาณที่น้อยอันนี้ผมใช้แค่ร้อยกรัมอันนี้สั่งซื้อเอานะครับสั่งซื้อออนไลน์ ก็จะมีพวก copper โบรอนเหล็กโมลิบดีนัมแมงกานีสสังกะสีนิกเกิลนะครับ อันนี้ก็คือธาตุอาหาร รองๆก็คือจุลธาตุที่พืชต้องการในการเจริญเติบโตเหมือนกันนะครับเราอาจจะมองข้ามอันนี้ผม เอามาเป็นหนึ่งในส่วนผสมของ น้ำหมักกรดอะมิโนในถังนี้นะครับแล้วก็มีน้ำตาลทรายแดง สาม กิโลกรัมผมต้องการปริมาณน้ำตาลที่มันสูงกว่ากากน้ำตาลนะครับก็เลยสั่งซื้อน้ำตาลทรายแดงมา สาม กิโลกรัมราคาไม่กี่บาทครับไม่ถึง สามสิบ บาทสุดท้ายก็จะมีน้ำเปล่า ยี่สิบ ลิตรนะครับ น้ำเปล่าเนี่ยใช้น้ำที่ไม่มีคลอรีนได้จะเป็นดีนะครับใช้น้ำฝนได้ก็ยิ่งดีทั้งหมดนี้คือส่วนผสมหลักๆเหตุและผลที่ต้องใช้ส่วนผสมพวกนี้นะครับนำมาหมักรวมกันนะครับโดยเฉพาะเมล็ดถั่วเหลืองเนี่ยต้องปั่นนะครับปั่นหรือตำหรือทุบก็ได้ให้ละเอียดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการละลายปลดปล่อย สารอาหารธาตุอาหารบางชนิดให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับพอหมักครบได้ส่วนผสมครบทำตามที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยก็จะได้ลักษณะของน้ำหมักที่จะมีราสีขาวเกิดขึ้นบนผิวหน้าแบบนี้มีแต่กลุ่มราชั้นดีทั้งนั้นเลยจากนั้นเราก็นำมากรองนะครับ กรองใส่ขวดเก็บไว้ในที่ร่มนำไปใช้ได้เลยครับเก็บไว้ได้นานเป็นปีครับเพราะว่ามีธาตุอาหารครบจบในขวดเดียวใช้ได้ทุกสภาพพืชปลูกใหม่เริ่มติดผลหรือแม้กระทั่งบำรุงยอดบำรุงดอกก็ได้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมจะให้พ่น ลำไยที่กำลังแทงช่อดอกเพราะว่าผมทำสารช่วงเดือนสิงหาคมนะครับก็ท้าทายเหมือนกันเพราะเป็นช่วงหน้าฝนด้วยแต่ก็ติดดอกช่อยาวช่อยืดก็จะใช้สูตรนี้บำรุงต่อไปนะครับอัตราการใช้เนี่ยใช้ ยี่สิบ ซีซี ต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับไม่มีความเป็นกรดนะแต่ที่เห็นที่ผมผสมใส่ถัง พ่นเนี่ยผมใช้ถัง ห้าสิบ ลิตรนะครับ ผมใช้ไปเลย ห้าสิบ ซีซี หรือบางถังก็ หนึ่งร้อย ซีซี ไปเลยฉีดพ่นให้เปียกทั่วใบหรือรดด้วยบัวรดน้ำก็ได้ประมาณนี้ก็เป็นสูตรน้ำหมักกรดอะมิโนที่มีธาตุอาหารสารอาหารครบจบในขวดเดียวสามารถทำเองได้ง่ายๆตามขั้นตอนที่ผมบอกไว้นะครับอัตราส่วนสัดส่วนไม่ได้บอกว่าเป็นสิ่งที่แน่นอน แล้วแต่ใครจะปรับสูตรเอาเองนะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ผมใช้ในน้ำหมักถังนี้นำมาเล่าสู่กันฟัง สวัสดีครับ